ศัพท์สำคัญสำคัญนะที่เกี่ยวกับฐานข้อมูลนะครับ ซึ่ง เชื่อว่าพวกเราเนี่ยน่าจะรู้จักกันมาบ้างแล้วนะครับ น่าจะรู้จักกันมา เคยใช้งานกันมาบ้างแล้วนะครับ ก็ เริ่มตั้งแต่ entity นะครับ entity เนี่ยเราจะรู้จักกันตั้งแต่ในเรื่องของการวิเคราะห์ออกแบบระบบนะครับ เพราะ entity เนี่ยจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับระบบ หรือว่าเกี่ยวข้องกับ process นะครับ อาจจะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่เอาข้อมูลเข้าสู่ process หรือว่า เป็นผู้ที่เอา ข้อมูลจาก process เนี่ยไปใช้งาน นะครับ รวมถึงเป็น ไม่ใช่คนแต่ว่าเป็น คือ entity มันอาจจะเป็นมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้ รวมถึงเหตุการณ์ก็ได้ใช่ไหมครับ เหตุการณ์หรือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจาก process ก็สามารถเป็น entity ได้ นะครับ เราก็จะเอา entity เนี้ยมาเป็นตาราง หนึ่งในตัวระบบฐานข้อมูลของเรา เพราะฉะนั้น พอมาเป็นเรื่องของฐานข้อมูล entity ก็คือตาราง นะครับ หรือว่า relation นะครับจะเป็นศัพท์คำเดียวกันหมดเลย นะครับ ก็คือเป็นการจัดเก็บข้อมูลในรูปของตาราง 2 มิติที่มีคอลัมน์และก็แถวนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึง entity ก็คือตารางข้อมูล นะครับที่มี attribute แล้วก็มี ข้อมูลหรือว่า record นั่นเอง นะครับ attribute ก็คือส่วนที่เป็น หัวคอลัมน์ นะ attribute ก็คือส่วนที่เป็นหัวคอลัมน์ นะครับ คือรายละเอียดของข้อมูลใน entity ว่า จะในแต่ละ entity เนี่ยมีข้อมูล อะไรบ้าง หรือว่ามีคอลัมน์อะไรบ้าง นะครับ บางครั้งเราก็เรียกว่าคอลัมน์บางครั้งเราก็เรียกว่า field นะครับ มันจะเป็น ศัพท์ที่แตกต่างกันไปแต่ความหมายเดียวกันนะครับ ส่วน tuple ก็คือ record record หรือแถว นะครับ record หรือแถว ของข้อมูลที่อยู่ในตาราง สีฟ้านะครับ ทั้งแถวนะครับ ส่วน cardinality ก็คือจำนวนแถว สมมติว่ามีทั้งหมด 30 แถวหรือ 30 record นั่นก็คือจำนวนของค่าของ cardinality นั่นเอง นะครับ ที่ใช้เยอะๆอยู่ก็คือ entity attribute นะครับ แล้วก็ tuple นี่เรามักจะเรียกว่า record นะครับ คำสำคัญต่อมาก็คือเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่า relationship นะครับ แสดงถึงความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันระหว่าง entity ในฐานข้อมูลนะครับ เพราะว่า entity หรือตารางที่อยู่ในฐานข้อมูลเนี่ย ในฐานข้อมูลเดียวกันเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ นะครับ ความสัมพันธ์นี้เราเรียกว่า relationship ก็จะมีความสัมพันธ์ สามรูปแบบด้วยกันก็คือ one to one one to many แล้วก็ many to many นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดหลังจากนี้ นะครับ <coughs> ถัดมาก็คือเรื่องของ key นะครับ key มี 2 ตัวก็คือ key หลัก primary key กับ key นอกก็คือ foreign key key จะทำหน้าที่เป็น ถ้า key หลักเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวอ้างอิง ข้อมูลอื่นๆใน record เดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นจะอ้างอิงข้อมูลอื่นๆใน record เดียวกันได้เนี่ยค่า key หลักจะต้องไม่ไปซ้ำกับ record อื่นๆ ไม่งั้นถ้าซ้ำเราก็จะไม่รู้ใช่ไหมครับว่า ค่านี้มันอ้างอิงข้อมูล record ที่ 1 หรือว่า record ที่ 2 ในเมื่อค่ามันซ้ำกัน เพราะฉะนั้น key หลักเนี่ยจะต้องเป็นค่าที่ไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละ record หรือว่าในแต่ละ tuple เพื่อที่จะได้อ้างอิงข้อมูลใน record นั้นๆ ของตารางได้ ส่วน key นอกเนี่ย จะทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมไปหา key หลักของอีกตารางหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น key นอกเนี่ยในตาราง A เนี่ยจะมีค่าหรือไม่มีค่าก็ได้ หรือจะมีค่าซ้ำก็ได้ไม่เป็นไร แต่มันสามารถที่จะอ้างอิงแล้ววิ่งไปหา key หลักของอีกตารางหนึ่งได้นะครับ เพื่อเป็นการเชื่อมโยง 2 ตารางเข้าด้วยกัน ส่วนจะเชื่อมโยงแบบไหน one to one one to many หรือ many to many นั้นก็ ขึ้นอยู่กับการออกแบบ ขึ้นอยู่กับลักษณะข้อมูลของฐานข้อมูลนั้นๆนะครับ ส่วนตัวโดเมน โดเมนก็คือ ขอบเขตของค่านะขอบเขตของค่าที่ควรจะเป็นนะครับในแต่ละ attribute อย่างเช่นเราบอกว่า attribute รหัสนักศึกษา นะครับ attribute รหัสนักศึกษา ของนักศึกษาปี 62 นะครับ โดเมนของ attribute รหัสนักศึกษาเนี่ยก็จะต้องอยู่ในช่วงของ 62001 ไปจนถึง 620000x นะครับ จะไม่สามารถขึ้นเป็น 63 หรือว่าเป็น 61 สตาร์ทที่ 61 ได้ เพราะว่าไม่ใช่ช่วงโดเมนที่ถูกต้องของนักศึกษาปี 62 นะครับ หรือว่าที่อยู่ของนักศึกษาปี 62 อยู่ในภาคใต้ นะครับ โดเมนก็คือพื้นที่และตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยก็ต้องอยู่ในภาคใต้เท่านั้นจะไม่ไปอยู่ที่ภาคเหนือภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือความหมายของโดเมนก็คือขอบเขต ของค่าของข้อมูลที่ควรจะเป็นในแต่ละ attribute นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือศัพท์ หลักๆนะครับที่เรามักจะได้ยินกันแต่เดี๋ยวมันจะมีศัพท์อื่นๆเข้ามาอีกนะครับแต่ว่าไม่ขอพูดถึงก่อนแล้วกันเอาแค่หลักๆนะครับที่เรามักจะเจอในเรื่องของฐานข้อมูลนะครับ